เอาเอาแล้วเด้อบาดนี่ สิพามาปองใดน้อ ฝนมันตกมันสิไปเข้าฮอดไสน้อแต่นี่ก็ฟรีจวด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 แล้วสิเข้าไปปองใด มันบ่ฮอดไสดอกนี่บ่น่ะบ่น่ะบ่น่ะเบิ่งโลดเบิ่งโลด ถอย มันฟรีดินเหนียวบอกว่ามันเข้าบ่ได้
เอียงมาดำรอดนี่จะโยได้บ่
มันโยกกลับคืนบ่ได้เลยนี่
หน้าตามันนะโยกครับขึ้นโยกนี่เลย
เฮ็ดยากเดะนี่ ทางก็สิหมุ่นเบิด พู้นตามจริงเพิ่นก็อยากให้เทพื้น สินค้าไว้ อยาก เทให้ลูกค้าเบิดล่ะ <laughs> มันฟรีช่วงนี้หน้าฝนค่ะ ทำใจลำบากมาก จะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
รถไถเด็กน้อยรถไถเด็กไป
เอ้า
มันไปเอาต้นหน่อย
เอ้า เราก็
แล้วตัดคลิปก่อนค่อยถ่ายก็ได้
เราก็ทำความ เอ่อ สุดความสามารถตอนนี้กำลังจะไปเอารถไถจะให้ ดึงลากเข้าไปด้านในนะคะ เอา ถ้ามาเบิ่งมารับชมคลิปต่อไปค่ะ